และพฤติกรรมที่พวกเขาจะแสดงออกในขณะที่โกหกก็มักจะคล้ายๆกัน ดังนั้นนะคะ ข้อสังเกตต่อไปนี้จึงค่อนข้างที่จะแม่นยำถ้าเกิดว่าคุณยิ่งสังเกตทั้งการแสดงออกบวกกับคำพูดของเขาประกอบด้วยกัน คุณก็จะยิ่งแน่ใจมากยิ่งขึ้นว่าเขากำลังโกหกคุณหรือไม่ และสัญญาณที่บอกว่าเขาอาจจะกำลังโกหกคุณก็คือ ข้อที่ 1 ไม่สบตา เราส่วนใหญ่มักจะไม่ตระหนักว่าในขณะที่เรากำลังโกหกด้วยริมฝีปาก เรากำลังพูดความจริงด้วยดวงตาตลอดเวลาเลยนะคะ เพราะดวงตาของเรานั้นคือส่วนที่โกหกได้ยากที่สุด จุดสังเกตง่ายๆก็คือถ้าใครบางคนกำลังโกหกคุณ ดวงตาของเขาก็จะดูเหมือนกับไม่กล้าเผชิญหน้ากับความจริง และก็ไม่กล้าเผชิญหน้ากับคุณ และสิ่งที่ผิดปกติที่เขาจะแสดงออกก็คือ เขาจะไม่สบตาคุณ 90% ของคนที่โกหก มักจะไม่ยอมมองหน้าหรือว่าสบตาคนที่กำลังพูดด้วย เพราะว่ากลัวอีกฝ่ายจะสังเกตเห็นความผิดปกติในดวงตาของเขา ทำไมนักเล่นไพ่โป๊กเกอร์จึงชอบใส่แว่นกันแดดตลอดเวลา ก็เพราะว่าเราจะอ่านได้ง่ายที่สุดจากสายตาว่าใครบางคนกำลังคิดอะไรหรือว่ารู้สึกยังไง พวกเขาจึงพยายามซ่อนมันเอาไว้ ดังนั้นค่ะ ถ้าเกิดว่าคุณคิดว่าใครบางคนกำลังโกหกคุณอยู่ ลองจ้องเข้าไปในตาของเขา ถ้าเขาไม่ยอมสบตาคุณ หรือว่าหลบสายตาไปทางอื่น หรือว่าพยายามจะจ้องหน้า แล้วก็สบตาคุณอย่างยากลำบาก นั่นแสดงว่าเขากำลังโกหกแล้วนะคะ แต่บางครั้งการที่ใครบางคนไม่ได้สบตาคุณก็อาจจะไม่ได้หมายความว่าเขาโกหก แต่อาจจะเป็นเพราะว่าบุคลิกเขาเป็นคนที่ขี้อาย หรือว่าเป็นคนที่ขาดความมั่นใจก็ได้ หรือว่าบางครั้งคนที่กำลังโกหก อาจจะใช้ท่าทางอื่นๆค่ะ เพื่อหลบเลี่ยงการสบตาคุณ อย่างเช่น การกระพริบตาถี่ๆหรือว่าการถูตา เพื่อปิดกั้นสายตาของเขาจากคุณ ซึ่งก็บ่งบอกว่าเขากำลังโกหกคุณเช่นกัน หลายคนอาจจะเคยได้ยินมาว่าการไม่ยอมสบตาหมายถึงการโกหก คนโกหกบางคนจึงพยายามที่จะจ้องหน้าและก็สบตาอีกฝ่ายตลอดเวลา บางครั้งจึงยากค่ะ ที่คุณจะสามารถล่วงรู้ว่าเขาโกหกคุณหรือไม่ ซึ่งคุณก็ต้องพยายามสังเกตดูการแสดงออกอื่นๆของเขาเป็นตัวช่วยด้วย ข้อ 2 กัดริมฝีปากบ่อย คนที่กำลังโกหกอาจจะกัดริมฝีปากบ่อยมากกว่าปกติในขณะที่กำลังพูดถึงอะไรบางอย่างนะคะ ซึ่งก็แสดงให้เห็นว่าเขามีความกังวล เพราะว่ากำลังโกหกหรือว่ากำลังพยายามที่จะปิดบังอะไรบางอย่าง นี่คือท่าทางหนึ่งที่นักสืบมืออาชีพมักจะใช้เป็นข้อสังเกตในการจับผิดคนที่กำลังโกหกหรือว่าไม่ได้พูดความจริงทั้งหมดนั่นเองต่อมาข้อ 3 ก็คือการเอามือถูหรือว่าแตะจมูกอย่างรวดเร็ว เป็นที่รู้กันว่าถ้าใครบางคนเอามือขึ้นมาถูหรือว่าแตะจมูกอย่างรวดเร็วในขณะที่พูด ก็แสดงว่าเขากำลังโกหก ในทุกวงการเชื่อกันว่าพฤติกรรมนี้นะคะ บ่งบอกถึงการโกหกได้อย่างแม่นยำ 100% เลยค่ะ แต่ก็อย่างที่บอกว่าไม่มีข้อสังเกตใดที่ทำให้เราแน่ใจได้ถึงขนาดนั้น จนกว่าเราจะสังเกตการแสดงออกอื่นๆ และก็คำพูดอื่นๆประกอบกันด้วย ข้อ 4 คือการเอามือปิดปากหรือว่าเอานิ้วมือแตะที่ปากทันที การเอามือปิดปาก เอานิ้วมือแตะที่ปากหรือว่าอะไรก็ตามค่ะ ที่ไปยุ่งเกี่ยวกับริมฝีปาก นั่นก็แสดงถึงการพยายามที่จะปิดกั้นถ้อยคำที่ไม่จริง หรือว่าการโกหกนั่นเอง ยิ่งถ้าเกิดว่าใครบางคนพูดอะไรบางอย่างออกมา แล้วเอามือปิดปากหรือว่าเอานิ้วมือแตะที่ปากทันที ยิ่งแน่ใจได้ว่าเขากำลังโกหก ซึ่งปฏิกิริยาที่ตอบสนองแบบอัตโนมัตินี้เกิดขึ้นโดยไม่รู้ตัว ข้อที่ 5 จู่ๆก็เปลี่ยนน้ำเสียงหรือว่าโทนเสียง อีกข้อสังเกตที่บ่งบอกว่าใครบางคนกำลังโกหกคุณนะคะ ก็คือจู่ๆเขาก็เปลี่ยนน้ำเสียงหรือว่าโทนเสียงไปจากปกติ อย่างเช่น เขาอาจจะพูดกับคุณด้วยน้ำเสียงปกติมาตลอดเลย แล้วพอคุณพูดถึงเรื่องอะไรบางอย่าง จู่ๆเขาก็เริ่มใช้น้ำเสียงแปลกๆพูดดังขึ้น หรือว่าพูดเสียงสูงมากยิ่งขึ้น อย่างเช่นการบอกปฏิเสธหรือว่าคำว่าไม่อะไม่จริง แต่ถ้าเกิดคนโกหกเขาก็อาจจะพูดว่าไม่จริง อะไรประมาณนี้นะคะ บางครั้งนอกจากคนที่กำลังโกหกจะพูดด้วยน้ำเสียงแปลกๆแล้วค่ะ เขาอาจจะกระแอมหรือว่าไอเพื่อให้คอโล่งมากยิ่งขึ้น เพราะว่าบางครั้งความกลัวหรือว่าความประหม่าอาจจะทำให้เรารู้สึกคอแห้ง หรือว่าเขาอาจจะทำแบบนั้นเพื่อกลบเกลื่อนสีหน้าหรือว่าท่าทางที่ดูผิดปกติของเขาเองก็ได้ ข้อ 6 ท่าทางกระสับกระส่าย ร้อนรนหรือว่าเครียด แน่นอนนะคะว่าคนที่กำลังโกหกคงไม่ได้รู้สึกผ่อนคลาย ดังนั้นเขาอาจจะแสดงท่าทางกระสับกระส่าย หรือว่าร้อนรนออกมาให้เห็น อย่างเช่นในขณะที่คุยกับคุณ เขาอาจจะเดินไปเดินมารอบๆ หรือว่าเอามือแตะนั่นแตะนี่ จับนั่นจับนี่ หรือว่าชอบแสดงท่าทางยุ่งยากใจบ่อยๆ อย่างเช่นการปิดปาก หรือว่าการถูจมูก หรือว่าถูมือถูเท้าแบบอยู่ไม่นิ่งอะค่ะ คือในขณะที่คุยกันพฤติกรรมเหล่านี้บ่งบอกได้เกือบแม่นยำได้ว่าเขากำลังโกหกคุณ แต่บางครั้งท่าทางกระสับกระส่าย หรือว่าร้อนรนอาจจะไม่ได้เป็นสัญญาณของการโกหก แต่อาจจะบ่งบอกถึงความกังวลหรือว่าความเครียดเป็นส่วนตัวก็ได้ อีกสัญญาณหนึ่งนะคะของการโกหกก็คือท่าทางที่แสดงความเครียด อย่างเช่นการฝืนยิ้ม การกระพริบตาแบบช้าๆ หรือว่าการสัมผัสใบหน้า อย่างเช่นการแตะปากหรือว่าถูจมูก การกระดิกเท้าหรือว่าสั่นเท้าหรือว่าการพูดแบบเคร่งเครียดเกินความเป็นจริง เหล่านี้ค่ะล้วนบ่งบอกถึงความเครียดที่ซ่อนอยู่ เพราะว่าเขากำลังโกหกหรือว่าพยายามที่จะปิดบังอะไรบางอย่าง ซึ่งคนที่พูดความจริงมักจะไม่ทำแบบนั้น แม้ในขณะที่ต้องตอบคำถามยากๆก็ตาม ข้อ 7 การตอบคำถามช้านะคะ ซึ่งโดยปกติค่ะ คนที่พูดความจริงจะตอบคำถามอย่างรวดเร็วหรือว่าในทันทีเลยก็ว่าได้ ไม่ว่าคุณจะถามอะไรเขาก็ตาม เพราะว่าเขาไม่จำเป็นที่จะต้องคิด แต่ถ้าเกิดว่าคุณถามคำถามใครบางคนแล้วเขาตอบช้า หรือว่าดูลังเลก่อนที่จะตอบก็เป็นไปได้ที่เขากำลังจะโกหกนั่นเอง ทีนี้มาสังเกตดูขั้นตอนของการตอบคำถามของคนโกหกกันนะคะ ขั้นตอนแรกก็คือเขาจะย้ำคำถามของคุณอีกครั้งหนึ่ง เหมือนกับว่าเขาไม่ได้ยินหรือว่าได้ยินไม่ชัด อย่างเช่น อะไรนะ หรือว่าใครนะ ขั้นตอนที่2 เขาจะถามว่าหมายความว่ายังไงอ่ะ ฉันไม่เข้าใจอ่ะ หรืออาจจะพูดว่าหมายความว่ายังไงอ่ะ ทำไมถึงถามแบบนั้นน่ะ และขั้นตอนที่3นะคะ เขาก็จะหลีกเลี่ยงที่จะตอบคำถาม หรือว่าการพูดออกนอกประเด็นเพื่อถ่วงเวลา เขาจะได้มีเวลาคิดที่จะตอบคุณว่ายังไง หรือว่าการโกหกนั่นเองนะคะ คิดที่จะโกหกคุณอะไรดี ถ้าใครบางคนที่กำลังทำพฤติกรรมคล้ายๆแบบนี้อยู่ก็ ชัดเจนเลยนะคะว่าเขากำลังปิดบังอะไรบางอย่างอยู่นั่นเอง ข้อ 8 ตอบรายละเอียดไม่ได้ ใครบางคนที่อาจจะตอบคำถามของคุณได้อย่างรวดเร็ว แต่เมื่อคุณถามลึกลงไปในรายละเอียดนะคะ เขาก็อาจจะเริ่มพูดแบบตะกุกตะกักหรือว่าตอบไม่ได้ อย่างเช่น คุณถามสามีว่าเมื่อคืนคุณไปเที่ยวกับเพื่อนมาหรือเปล่า แล้วเขาตอบคุณทันทีว่าเปล่าไม่ได้ไป แล้วคุณก็ถามต่อว่าแต่เลขาของคุณบอกว่าคุณอะเลิกงานตั้งแต่ 6 โมงเย็นนะ แต่คุณกลับถึงบ้าน 4 ทุ่ม งั้นคุณไปไหนมา เขาก็อาจจะไม่ได้ตอบคุณทันทีหรือว่าเงียบสักครู่หนึ่งแล้วถึงค่อยตอบ เพราะเขาต้องคิดว่าจะโกหกคุณยังไง เพราะความจริงก็คือเมื่อคืนเขาไปเที่ยวกับเพื่อนมานั่นเอง แล้วยิ่งถ้าคุณถามรายละเอียดลึกลงไปเรื่อยๆ คุณก็จะเห็นว่าหลายครั้งที่เขาไม่สามารถตอบคำถามของคุณได้อย่างรวดเร็วหรือว่าในทันที ก็โดยปกติแล้วค่ะ คนที่พูดความจริงจะไม่เป็นแบบนี้ นอกจากเรื่องที่คุณถามจะผ่านมานานแล้ว แล้วก็จำไม่ได้แล้ว แต่ยังไงก็ตามนะคะ การที่ตอบรายละเอียดไม่ได้สักอย่าง ก็บ่งบอกว่าเขาอาจจะกำลังโกหก แต่บางทีคนที่โกหกเก่งๆ อาจจะคิดได้เร็ว แล้วก็ตอบคำถามได้เร็ว คุณก็ต้องพยายามฟังดูเอานะคะ ว่าสิ่งที่เขาพูดนั้นน่าเชื่อถือหรือไม่ ข้อ 9 ไม่ตอบคำถามหรือว่าเงียบ มีแค่2เหตุผลเท่านั้นค่ะ ที่ใครบางคนจะไม่ตอบคำถาม หรือว่าเงียบใส่คุณ ข้อที่1ก็คือเขาอาจจะไม่ได้อยู่ในอารมณ์ที่จะคุยกับคุณ หรือว่าข้อ2เขาตอบไม่ได้ เพราะว่าเขาไม่คาดคิดว่าคุณจะถามเขาเรื่องนั้น เขาจึงไม่ทันตั้งตัว และก็ไม่สามารถโกหกคุณได้อย่างรวดเร็ว ดังนั้นนะคะ เขาจึงเงียบหรือว่าพูดไม่ออก จำเอาไว้ว่าคนเราสามารถโกหกได้ทั้งด้วยคำพูดและก็ความเงียบ ใครบางคนอาจจะไม่ยอมตอบคำถามของคุณ เพราะเขาเจตนาใช้ความเงียบทำให้คุณเข้าใจว่าเขาไม่สบอารมณ์ไม่อยากตอบ หรือให้คุณคิดเอาเองว่าเขาไม่ได้ทำแบบนั้น ซึ่งความหมายก็คือว่าเขากำลังโกหก ยิ่งถ้าเกิดว่าเขาไม่ตอบคำถามหรือว่าเงียบ แล้วก็ไม่สบตามองไปทางอื่น หันไปทางอื่นโดยแบบทันทีเลย ยิ่งน่าสงสัยว่าเขากำลังปิดบังซ่อนเร้นอะไรคุณอยู่อย่างแน่นอน ข้อ 10 เล่ารายละเอียดมากเกินไป จุดสังเกตหนึ่งนะคะที่หลายคนอาจจะไม่คาดคิดว่าเป็นสัญญาณหนึ่งของการโกหก นั่นก็คือการเล่ารายละเอียดมากจนเกินไป บางครั้งคนที่กำลังโกหกค่ะ อาจจะตอบคำถามคุณแบบยืดยาว หรือว่าเล่ารายละเอียดแบบยิบย่อยแม้แต่เรื่องที่คุณไม่ได้ถามก็ตาม เพื่อให้แน่ใจว่าคุณจะเชื่อเขา หรือไม่คิดว่าเขาโกหก ข้อ 11 พยายามที่จะออกจากบทสนทนานั้นให้เร็วที่สุด คนที่ถูกซักไซ้ไล่เลียงในเรื่องที่เขาจะต้องโกหก มักจะทำท่าทางเหมือนกับอยากจะออกจากบทสนทนานั้นให้เร็วที่สุด เขาอาจจะพูดเร็ว หรือว่ารีบเปลี่ยนหัวข้อสนทนาให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะคะ เพราะว่ารู้ว่าเรื่องที่เขาพูดนั้นไม่น่าเชื่อสักเท่าไหร่ แล้วก็กลัวว่าจะถูกจับได้ว่าเขาโกหก ถ้าเกิดใครบางคนพยายามที่จะหลีกเลี่ยงบทสนทนา หรือว่าบางเรื่องที่คุณพูดขึ้นมาอย่างเห็นได้ชัด ก็อาจจะเป็นไปได้ว่าเขารู้สึกอึดอัดกับเรื่องที่คุยนะคะ หรือไม่ก็เขาก็กำลังโกหกอยู่นั่นเอง ข้อ 12 ใส่อารมณ์มากเกินไป คนที่กำลังโกหกมักจะใส่อารมณ์มากเกินปกติในขณะที่คุยกันค่ะ อย่างเช่น เขาอาจจะทำท่าทางหงุดหงิด อาจจะ รู้สึกเหมือนว่าเขาดูกำลังโกรธอยู่นะกำลังโมโหฉุนเฉียวหรือว่าไม่พอใจเวลาที่คุณถามเขาบางเรื่องค่ะหรือแม้แต่คุณยังไม่ได้พูดอะไรก็ตามแค่คุณพยายามสบตาเขาก็ไม่พอใจแล้วค่ะบ่อยครั้งที่คนโกหกจะทำท่าทางแบบไม่สบอารมณ์แล้วก็ถามคุณว่าคุณหมายความว่ายังไงหรือว่าทำไมคุณถามแบบนั้นน่ะเนี่ยแหละค่ะคือคำพูดยอดฮิตของคนโกหกที่ชอบพูดจุดที่น่าสังเกตก็คือว่าทำไมเขาถึงต้องพานหรือว่าใส่อารมณ์แล้วก็ทำไมเขาถึงต้องพูดอะไรเพื่อปกป้องตัวเองมากเกินไปในสถานการณ์ที่ไม่ได้เลวร้ายขนาดนั้นและเขาก็ไม่จำเป็นที่จะต้องทำเช่นนั้นด้วยถ้าเกิดว่าเขาไม่ได้ร้อนตัวเพราะทำความผิดบางอย่างเอาไว้โดยปกตินะคะคนที่พูดความจริงจะอยู่ในอารมณ์ปกติหรือว่าอาจจะหงุดหงิดบ้างเล็กน้อยกับบางคำถามที่ยั่วยวนให้โกรธแต่ก็จะไม่รุนแรงเกินไปหรือเขาอาจจะขำกับสิ่งที่คุณคิดหรือว่าถามเขาด้วยซ้ำดังนั้นนะคะการที่อีกฝ่ายใส่อารมณ์มากจนเกินไปจึงเป็นข้อสังเกตได้ว่าเขาอาจจะกำลังโกหกหรือว่าปิดบังอะไรบางอย่างอยู่ก็ได้นั่นเองข้อ 13 ดูนิ่งเกินไปบางครั้งค่ะคนที่กำลังโกหกอาจจะไม่ได้ใส่อารมณ์แต่ในทางตรงกันข้ามก็คือว่าดูนิ่งเกินไปหรือว่าพยายามที่จะไม่แสดงอารมณ์หรือว่าความรู้สึกใดๆออกมาเพราะกลัวว่าอีกฝ่ายจะสังเกตเห็นบางสิ่งที่ผิดปกติคนโกหกบางคนอาจจะพยายามมากเกินไปที่จะทำตัวให้ดูปกติจนดูไม่ปกติอะค่ะถ้าเกิดว่าคุณลองสังเกตดูนะคะดูท่าทางของเขาแล้วก็จะเห็นว่าเขาแทบจะไม่ได้แสดงอารมณ์หรือว่าความรู้สึกใดๆออกมาเลยในขณะที่คุยกันข้อ 14 พยายามที่จะเลี่ยงหรือว่าไม่เข้าใกล้นะคะคนที่มีเรื่องโกหกหรือว่าปิดบังคุณมักจะดูเหมือนกับไม่อยากจะเข้าใกล้คุณถ้าเกิดเป็นไปได้นะคะเขาจะพยายามหลีกเลี่ยงที่จะเจอคุณหรือว่าจะอยู่ใกล้คุณหรือว่าจะพูดคุยกับคุณอย่างเช่นเมื่อเจอคุณเขาก็อาจจะทำเป็นยุ่งอยู่หรือว่ากำลังรีบนะคะหรืออาจจะคุยคุยอยู่ก็เดินหนีหรือถ้าเกิดว่าเขาหลีกเลี่ยงคุณไม่ได้เวลาที่คุยกันเขาก็จะดูท่าทางอึดอัดนะคะจะดูเครียดๆหน่อยข้อ 15 ใช้จุดอ่อนเพื่อหนีเอาตัวรอดทุกคนย่อมมีจุดอ่อนและก็คนโกหกก็มักจะรู้ดีนะคะเขาจึงมักจะใช้จุดอ่อนของอีกฝ่ายเพื่อหนีเอาตัวรอดหรือว่าหลีกเลี่ยงที่จะต้องโกหกต่อไปเพราะสุดท้ายอาจจะถูกจับได้วิธีการที่ใช้จุดอ่อนเพื่อหนีเอาตัวรอดของคนโกหกนั้นแนบเนียนมากค่ะและอีกฝ่ายมักจะไม่รู้ตัวอย่างเช่นถ้าคนที่โกหกคุณรู้ว่าคุณเป็นคนที่ใจอ่อนแล้วก็แพ้คำหวานนะคะเขาก็จะใช้คำหวานออดอ้อนคุณหรือถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่ขี้สงสารและก็ขี้เห็นใจนะคะเขาก็อาจจะทำท่าทางเหมือนกับว่าคุณทำให้เขาเครียดมากและคุณก็จะได้ปล่อยเขาไปหรือถ้าคุณเป็นคนที่ขี้ระแวงเขาก็จะบอกว่าคุณคิดมากเกินไปแล้วหรือถ้าเกิดคุณเป็นคนที่กลัวอารมณ์รุนแรงเขาก็จะใช้อารมณ์รุนแรงกับคุณถ้าเขารู้ว่าคุณแคร์เขามากเขาก็อาจจะพูดว่าคุณไม่ไว้ใจผมเราเลิกกันดีกว่าแน่นอนนะคะว่าคนโกหกสามารถพูดอะไรก็ได้ค่ะเพื่อที่จะเอาตัวรอดจากการถูกจับโกหกและคุณก็ไม่มีทางรู้เลยนอกจากคุณจะสังเกตว่าเขาพยายามที่จะดึงคุณออกนอกเรื่องและก็หลีกเลี่ยงที่จะพูดถึงเรื่องที่คุยกันนั่นแสดงว่าเขากำลังพยายามที่จะเอาตัวรอดอยู่แน่นอนก็สรุปได้ว่า วิธีในการจับโกหกที่ง่ายที่สุดก็คือการลองสังเกตดูสีหน้าท่าทางการแสดงออกและก็คำพูดของคู่สนทนาดูนะคะว่ามีอะไรที่แปลกหรือว่ามีอะไรที่ผิดปกติหรือไม่ในการสนทนากัน อย่างไรก็ตามนะคะคนโกหกบางคนอาจจะสบตาคุณได้ตลอดเวลาในขณะที่โกหกหรือว่าสามารถคิดและก็ตอบคำถามได้อย่างรวดเร็วหรือว่าสามารถบอกเล่ารายละเอียดได้อย่างลื่นไหลหรือว่าสามารถทำตัวสงบนิ่งได้อย่างไม่น่าเชื่อหรือว่าสามารถอยู่ใกล้หรือเผชิญหน้ากับคุณได้อย่างไม่มีท่าทางอึดอัดหรือลำบากใจใดๆดังนั้นคุณต้องใช้ไหวพริบอย่างมากในการจับโกหกค่ะอย่างไรก็ตาม 90% ของคนโกหกก็ย่อมมีพิรุธหรือว่ามีบางสิ่งบางอย่างที่ดูผิดปกติให้สังเกตเห็นได้อยู่แล้วค่ะแม้แต่คนที่โกหกเก่งๆหรือว่ามืออาชีพก็ยังไม่สามารถโกหกได้อย่างแนบเนียนในบางครั้งนะคะดังนั้นคุณก็จะจับโกหกได้หรือไม่นั้นขึ้นอยู่กับว่าใครจะฉลาดกว่ากันระหว่างคุณกับคนที่โกหกคุณ